เออ
ฮะ
จับนมเองแล้วล่าสุด
เออ จับขนมเอง โอ้โห มือน้อยๆเพื่อนนะนะ ป๊าดไหนดูสิ คือมาเก่งแท้
โอ้ดูมือน้อยๆจับเองเลย ดู
ดูไดเม่เก่งไหมจ๊ะปี้ปี
ไม่ได้จับนะอันนี้เพิ่งหนึ่งเดือนนะ
้ เด็กหนึ่งเดือนนะจ๊ะ
เก่งมากเนี่ยดู
พี่พี่จ๋าหนูเก่งไหม
เนี่ย ไม่ได้จับนะครับจับเอง
ดูมองด้วยดูดู
สุด
ไม่มือข้างล่างเพิ่นก็เอานิ้วเกี่ยวนะเห็นไหม
เออคักได้หรอ
ว่าธรรมดาเด้อ
นี่ต้องดูฝั่งนี้เนี่ย
เห็นไหม
มือเขาจับอยู่เนี่ย เห็นไหม้
โอ ยเก่งจังเลยล
เก่งูมากเลยอ่ะ
ก จับขนมกินได้
เก่งจังเลย
คือตอนนี้จะบายบายเต้าหมามียัง
บ๊ายบายแล้วล่ะ
ห่วย ไม่ได้นะหมามีนั่งปั๊มนมให้ลูกอยู่ค่ะตอนนี้
<laughs>
<laughs> แล้วหนูก็ กินเก่งมาก
กินเองแล้วไม่ไหวแล้ว
กินเองแล้วด้วย
ป๊าป๊าป้อนช้าจริงๆ
หนูกินเองดีกว่า
กินเองเลยค่ะ
อ่ะ
ดูดิ
วันหนาดูดวันหน้าเก่งเด้อ ได้ไม่เก่งไหมจ๊ะพี่ๆค่ะ
สุด สุดสุด
ถ่ายรูป อือเก่งอะ